ณแสงสว่างที่เปลี่ยนชีวิต คงไม่ใช่เป็นเพียงแค่แสงสว่าง ที่ทำให้เราได้เห็นกับทุกอิริยาบถที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา แม้วันเวลาจะหมุนเวียนหรือเปลี่ยนผันสักเท่าใด จะกี่วันกี่เดือนหรือผ่านผันชีวิตเราไปสักกี่ปี มันก็ไม่อาจให้คำตอบกับเราได้อย่างชัดเจนว่า นั่นคือแสงสว่างที่เราต้องการ หากแต่มันเป็นเพียงแค่ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ของทุกๆวัน แต่อะไรล่ะคือแสงสว่างนั้น อันเป็นแสงสว่างที่อยู่เหนือแสงสว่างทั้งปวง แสงสว่างที่จะเป็นดังเช่นแนวนำที่จะช่วยส่องทางเราไปสู่เป้าหมายอันเป็นนิจนิรันดร์ หากวันหนึ่งต้องมาถึง ขอเชิญทุกท่านพบกับละคร ที่จะทำให้ผู้ชมทุกท่านเอมอิ่มกับความสุข ที่มิใช่เพียงแค่คุณได้ดูเพียงแค่เราได้เห็น และเพียงแค่ทุกคนได้ฟัง ละครที่จะทำให้ผู้ชมทุกท่านได้รับคำตอบว่า เรียนศาสนาแล้วได้อะไร และละคร ที่จะช่วยทำให้เราได้รู้ว่าณแสงสว่างที่เปลี่ยนชีวิตนั้น คือแสงสว่างจากสิ่งใด มาเถอะ มาร่วมเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเขาเพื่อตามหาความเป็นที่สุดที่พวกเขาต้องการ กับละครสั้นแนวแฟนตาซีเรื่อง แสวงหาแสงสว่าง ขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในดินแดนอันไกลโพ้น ที่ซึ่งถูกตัดขาดจากไฟฟ้ามานานแสนนาน ที่นี่จึงไม่มีแสงสว่างใดๆ ไม่มีแสงสว่างอันเอื้อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตประจำวันของคนในหมู่บ้าน วันนี้ในยามค่ำคืนเหลือเพียงแค่ความมืด และความมืดก็ได้ปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เด็กน้อยทั้งสองเดินทางออกจากหมู่บ้านดังกล่าว เขาไม่ยอมที่จะมอบชีวิตของเขาทิ้งไปกับความมืด และด้วยหัวใจแห่งการแสวงหา ได้เรียกร้องให้เด็กน้อยทั้งสองออกเดินทางตามหาแสงสว่างณดินแดนต่างๆและแล้วการเดินทางของเขาทั้งสองจึงเริ่มต้นณบัดนี้ ไฟฟ้าหมดแสงลงไปนานแล้ว แหล่งกำเนิดแสงสว่างต่างๆหายไปไหนหมด
ฮามิดเจ้าลองมองดูหมู่บ้านของเราสิ หมู่บ้านของเรานั้นไม่มีแสงสว่างเลย เราคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้อ่านหนังสือ ให้ชาวบ้านได้ดำรงชีวิต เราจะทำยังไงดีนี่
ใช่แล้วฮาบิบเพื่อนข้า เราต้องออกเดินทางเพื่อไปตามหาแสงสว่าง เพื่อให้หมู่บ้านของเรานั้นได้อ่านหนังสือได้ ใช้ชีวิตประจำวันได้ ความหวังของหมู่บ้านอยู่ที่พวกเราสองคน ถึงแม้มันจะเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ข้าก็จะน้อมรับมันด้วยความเต็มใจ
เด็กน้อยทั้งสองจึงได้เริ่มต้นเดิน เดินและเดินไปท่ามกลางความมืด ด้วยความหวังที่จะได้พบกับแสงสว่างและนำมันกลับมายังหมู่บ้านของพวกเขา
หากวันนี้แสงไฟนั้นเคยสว่าง กลับจืดจางห่างหายไฟส่องแสง เปรียบชีวิตขาดสิ้นเหมือนหมดแรง แตกระแหงแปลงเปลี่ยนเวียนชีวี จากวันนี้มีมืดมิดอยู่เคียงข้าง ปลดปิดทางครรลองคลองวิถี จักต้องหาแรงไฟเคลื่อนชีวี ให้พร้อมพลีเพื่อพรุ่งนี้ของทุกวัน
ฮะบีบและฮะมีบออกเดินทางตามหาแสงสว่างท่ามกลางความมืด ทันใดนั้น เขาทั้งสองก็ได้พบกับกองไฟกองหนึ่ง
กองไฟจ๋าลุงพอที่จะให้แสงสว่างแก่เราทั้งสองคนได้ไหมจ๊ะ เราต้องการแสงสว่างเพื่อที่จะให้เด็กๆได้อ่านหนังสือ ให้ชาวบ้านได้ดำรงชีวิตอย่างสะดวกสบาย แชร์พอที่จะให้แสงสว่างแก่เราทั้งสองคนได้ไหมจ๊ะ
เด็กน้อยเอ้ย ลุงเป็นกองไฟที่มันจะมอดลงแล้ว ลุงคงไม่มีแสงสว่างพอที่จะให้พวกเธอทั้งสองได้อ่านหนังสือได้หรอก
แล้วเราทำไงดีล่ะทุกคนในหมู่บ้านต่างเขาเราความหวังจากพวกเรา ว่าเราทั้งสองจะเอาแสงสว่างกลับมาให้พวกเขาได้
ถ้างั้นพวกเธอลองเดินไปทางทิศใต้ดูสิ
ทิศใต้ใต้เนี่ยทิศใต้ อ๋อทางนี้ใช่ไหมครับ อ๋อทางนี้เหรอ
ที่นั่นจะมีหิ่งห้อยตัวหนึ่งอยู่ มันคงให้แสงสว่างแก่พวกเธอได้
ขอบคุณครับคุณกองไฟ
ลุงกองไฟ
ฮาบีบ
เขาบอกว่าทิศใต้อยู่ทางไหนนะ
เขาบอกว่าทางนี้ครับ เอ้ยงั้นก็ไปทางนี้แล้วกันเฮ้ย
เฮ้ยทางนี้ เฮ้ยทางนี้
ทางนี้อ้าว เรา เรางั้นเราไปทางนี้เลยป่ะ มันมีแค่สองทางนะครับเนี่ย
แม้นกองไฟจักเปล่งแสงแรงโชติช่วง มิอาจร่วงโรยความมืดให้ส่องแสง อย่าเยี่ยงไฟที่เริ่มมอดเหมือนหมดแรง เริ่มคลองแคลงแดดิ้นและสิ้นใจ เพียงเพราะแสงแรงกล้าที่มองเห็น เพียงเพราะเป็นแสงไฟที่สดใส เพียงเพราะแสงที่พร้อมให้แค่อุ่นไอ มิช้าใยต้องอับแสงลาลับเอย
เด็กน้อยทั้งสองจึงได้เดินทางไปทางทิศใต้ตามคำแนะนำของลุงกองไฟ และแล้วเขาทั้งสองก็ได้พบกับหิ่งห้อยจริงๆ
พี่หิ่งห้อยจ๋า พี่หิ่งห้อยพอจะช่วยอะไรเราทั้งสองได้ไหมจ๊ะ เราต้องนำแสงสว่างกลับให้หมู่บ้านของพวกเรา หมู่บ้านของพวกเราไม่มีแสงสว่างเหลือเลยชาวบ้านไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ ชาวบ้านไม่สามารถอ่านหนังสือได้ พี่หิ่งห้อยพอจะช่วยเราทั้งสองได้ไหมจ๊ะ
เด็กน้อยจ๊ะ ฉันก็ไม่ได้มีแสงมากมายพอที่จะให้แก่พวกเธอทั้งสองได้หรอกนะ ฉันต้องเก็บแสงสว่างไว้ เพื่อส่องทางให้กับตัวฉันเอง พวกเธอลองเดินทางไปหาดวงอาทิตย์ดูสิ เขาอาจจะช่วยพวกเธอได้ แต่ว่าดวงอาทิตย์เขาอาจจะไม่ว่างนะ พวกเธอต้องเดินเร็ว
ทำไมล่ะจ๊ะ
ๆ ไม่รู้ต้องไปถามพวกเอง
ครับขอบคุณครับ
ครับหิ่งห้อย
พี่หิ่งห้อยพวกเราพวกเราจะลองเดินทางต่อไป
ระหว่างทางเด็กน้อยทั้งสองก็ได้พบกับแชร์ตะเกียงโดยความบังเอิญ เด็กน้อยจึงพูดกับแชร์ตะเกียงว่า
ไม่ใช่แชร์ตะเกียงหรือเปล่า
นั่นไงชาตะเกียงเราเข้าไปหาเขากันเถอะ
แชร์ตะเกียงจ๋า แชร์พอที่จะให้แสงสว่างแก่เราทั้งสองคนได้ไหมจ๊ะ เด็กในหมู่บ้านของเรานั้นต้องการแสงสว่างเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะได้อ่านหนังสือให้ชาวบ้านได้ดำรงชีวิตอย่างสะดวกสบายแชร์พอที่จะให้เราแสงสว่างแก่เราทั้งสองได้ไหมจ๊ะ
แสงตะเกียงของแชร์ลดลงทุกวันทุกวันแล้ว แชร์คงแบ่งแสงสว่างให้กับพวกเธอทั้งสองไปไม่ได้หรอกนะเจ้าเด็กน้อยเอ้ย
ทำไมการหาแสงสว่าง มันช่างยากเย็นเช่นนี้ ข้าเหนื่อยเหลือเกินแล้วฮาบิบ
มิตรเจ้าอย่ากังวลไปเลยข้าจะอยู่ข้างเจ้าเสมอ
เจ้าเป็นเพื่อนที่ดีมาก
แล้วแสงของแชร์ตะเกียงก็ค่อยๆหรี่ลงหรี่ลง แล้วก็ดับไปในที่สุด
ไฟไม่มี
แต่เด็กน้อยก็ยังคงเดินทางรอนแรมต่อไปอีกหลายวันหลายคืน
เหลือบแลเห็นหิ่งห้อยแสงแวววับ จักช่วยขับไล่ความมืดให้จางหาย ต้องเป็นเหยื่อที่แดดิ้นทุรนทุราย แสงเหิดหายพานดับสูญนิรันดร์กาล เห็นแสงไฟส่องประกายเปล่งทายทัก ชวนหลงรักศักดินาพาขับขาน เปล่งแสงไฟส่องตะเกียงเพียงคลืบคลาน แสงรนรานพานมอดม้วยระทวยเอย
แล้ววันหนึ่งเด็กน้อยทั้งสองก็ได้พบกับดวงอาทิตย์
นั่นใช่บางดวงอาทิตย์หรือเปล่านะ
นั่นไงบางดวงอาทิตย์เด็กดับฟันอย่างนั้นใช่เลย
สีแดงๆใช่ไหม
แล้วเข้าไปหาเขาเถอะ
บางดวงอาทิตย์จ๋า บางดวงอาทิตย์พอที่จะให้แสงสว่างแก่เราทั้งสองคนได้ไหมจ๊ะเด็กๆในหมู่บ้านของเราต้องการอ่านหนังสือ ชาวบ้านของพวกเราต้องการดำรงชีวิตอย่างสะดวกสบายแชร์พอที่จะให้แสงตะเกียงแก่เราทั้งสองคนได้ไหมจ๊ะ
คงจะไม่ได้หรอกเจ้าเด็กน้อยทั้งสองเอ้ย เพราะบางเนี่ยมีภารกิจที่จะต้องเดินทางลับขอบฟ้าไปไม่อีกกี่นาทีนี้แล้ว พวกเธอทั้งสองลองเดินทางไปหากะดวงจันทร์กันแล้วกันนะเพื่อ ว่ากะจะได้ช่วยพวกเธอสองคนได้ ตอนนี้บางคงต้องรีบไปแหละเพราะบางมีนัดเต้นกังนัมสไตล์กับน้องมาเขา
กังนัมสไตล์คืออะไร
ใช่บางกังนัมสไตล์คืออะไร
เดี๋ยวบางจัดให้
กังนัมสไตล์
คุณมิตรทำไมการตามหาแสงสว่างของเราทั้งสองคนมันช่างเหนื่อยนัก
ตะกี้ข้าจำได้ว่าเราหากันท่านี้
เอ้ยไม่ใช่ทางนี้
เมื่อท่านี้ แล้วว่าเราหาตามหาแสงสว่างกันต่อเถอะ
เด็กน้อยทั้งสองต้องผิดหวังอีกครั้ง แต่เขาก็ยังคงออกเดินทางต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ แล้วในที่สุด เด็กน้อยก็ได้พบกับก๊ะดวงจันทร์
เราเข้าไปหากะดวงจันทร์กันเถอะ
กาดวงจันทร์จ๋า
จ๋า
ก้าพอจะช่วยอะไรเราทั้งสองได้ไหมจ๊ะ
ให้การช่วยอะไรเราทั้งสองเหรอจ๊ะ
พอดีทุกคนในหมู่บ้าน ไม่มีแสงสว่างเหลือเลยพวกเราทั้งสองต้องนำแสงสว่างกลับไปให้ในหมู่บ้านของเรา เพื่อให้อ่านหนังสือได้และใช้ชีวิตประจำวันได้ กาพอจะช่วยอะไรเราได้ไหมจ๊ะ
อีกไม่ได้หรอกจ้ะทั้งสองเพราะอีกไม่นานจะมีแสงของ แสงของก้อนเมฆมาบดบังแสงของก๊าแล้วนะจ๊ะ ก๊านัดกับพี่ก้อนเมฆไว้
ข้าเมฆเหรอครับ
ใช่พี่ก้อนเมฆ
พี่ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆจ๋า ก้อนเมฆจ๋า
แล้วลมก็ค่อยๆพัดพาเมฆก้อนใหญ่เคลื่อนเข้ามา
ก้อนเมฆจ๋า
เคลื่อนเข้ามา แล้วกลบแสงสว่างของดวงจันทร์ไปจนหมด เด็กน้อยเริ่มเหนื่อยล้าและสิ้นหวังที่จะตามหาแสงสว่างต่อไป หมู่บ้านของเขาคงไม่มีแสงสว่างอีกแล้ว หมู่บ้านของเขาคงไม่สามารถรอดพ้นจากความมืดได้ เขาทั้งสองและเด็กๆในหมู่บ้านคงไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือ
แสงตะวันผันผ่านม่านมืดมิด แสงเรืองฤทธิ์เจิดจรัสประภัสสร แสงตะวันควงคู่ไร้ต่อกร ต้องลาจรดับแสงกลางนิทรา ฟ้าม่านมืดอับแสงพามอดม้วย อ่อนระทวยพวยพิษเสน่หา ฟ้าม่านมืดส่องสว่างแสงจันทรา สาดส่องล้าหมดนิทราลาลับเอ่ย
ทันใดนั้น เด็กน้อยทั้งสอง ได้มองเห็นหนังสือเล่มหนึ่ง เขาเดินเข้าไป และหยิบมันขึ้นมาเปิดอ่าน หน้าแล้วหน้าเล่า
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
นี่ไงจ๊ะแสงสว่างที่พวกเธอกำลังตามหาอยู่ไงล่ะ พวกเธอจงนำมันกลับไปยังหมู่บ้านของพวกเธอสิ เธอทั้งสองและเด็กๆจะได้มีแสงสว่างเพื่อใช้ในการอ่านหนังสือ แล้วชาวบ้านของพวกเธอจะได้มีแสงสว่างเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต และหมู่บ้านของพวกเธอก็จะกลายเป็นหมู่บ้านที่มีความสุขและส่องแสงสว่างตลอดไป
นี่แหละฮามิด คัมภีร์เล่มเนี่ยแหละคือแสงสว่าง ที่จะนำไปสู่หมู่บ้านของเราให้เกิดแสงสว่างขึ้น
ใช่แล้วฮาบิบ นี่ไง แสงสว่างจ้าเจิดจรัสเนื่องมาจากคัมภีร์เล่มนี้ คัมภีร์ที่เขาเรียกกันว่าอัลกุรอาน ขอบคุณนะครับนางฟ้า
ขอบคุณนะครับนางฟ้า
ที่ช่วยให้เราทั้งสองได้พบเจอกับแสงสว่างที่แท้จริงสักที ขอบคุณครับนางฟ้า
ขอบคุณครับนางฟ้า
แล้วนางฟ้าก็ค่อยเลือนรางและหายไปในที่สุด คงเหลือไว้แต่รอยยิ้มที่แสนมีความสุขบนใบหน้าของเด็กน้อยทั้งสอง กับแสงสว่างที่ส่องเจิดจ้าไปอย่างไม่มีวันเลือนลับไป
หากวันหนึ่งเราต้องพบกับแสงสว่างที่แท้จริง จงรับรู้ไว้เถิดว่า
อัลกุรอาน
ณแสงสว่างที่เปลี่ยนชีวิตนั้นคืออัลกุรอาน เพราะอัลกุรอานจะกลายเป็นดังเช่นแสงสว่างที่เปลี่ยนชีวิต และเปลี่ยนไปแบบที่ไม่มีวันเหมือนเดิม
เอาล่ะนะครับละครไม่ได้จบลงไปแล้ว เรามาพบกับตัวละครการเล่นกันดีกว่า คนแรกผมจะนำเสนอก็คือเด็กชายสรวิทย์บุญเลอครับผู้รับบทเป็นฮาบีบ
ครับ
เป็นฮาบีบครับ คนที่สองนี่ตัวดำๆอ้วนๆนิดนึงนะครับ เด็กชายคณิติอมฤตครับผู้รับบทเป็นคุณลุงกองไฟ ขอเชิญหน่อยครับ ข้างหน้าเวทีครับข้างหน้าเวที
นี่ครับคุณลุงกองไฟของเรา
ข้างหน้าเวทีครับผม ขอเสียงตบมือด้วยครับ ต่อไป เราก็จะแนะนำ เด็กชายอภิศักดิ์นาคนาวาครับ
ที่รับบทเป็นหิ่งห้อย
ผู้รับบทเป็นผู้เป็นหญิงห้อยครับขอเชิญหน้าเวทีหน่อยครับ กระพือปีกด้วย
แน่นอนแน่นอน
นี่คือพี่หิ่งห้อยของเรานะครับ คนนี้ขาดไม่ได้เลย คือ เด็กชายเจตวีเปลี่ยนเดชาครับ
ที่รับบทเป็นแชร์ตะเกียงครับ
ผู้รับบทเป็น แชร์ตะเกียงโชว์งูโชว์งูนะครับโชว์งูหน่อยโชว์งูหน่อย แชร์ตะเกียง และคนนี้ขาดขวัญใจเยาวชน ผู้เป็นคนเต้นกังนำสายเด็กชายทาวินหวังภักดีครับ
รับบทเป็นบางดวงอาทิตย์ครับ
ผู้รับบทเป็นบางดวงอาทิตย์ครับผม การดวงจันทร์ ต่อไปเป็น เด็กหญิงจุดจุดจุดผู้รับบทเป็นก้าดวงจันทร์ครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ครับผม ที่ขาดไม่ได้นะครับเด็กชายพุทธิพัฒน์วงเอื้ออารีนะครับตัวดำเนินเรื่องของเรา นะครับเขาทุ่มเททุกอย่างนะครับกับเวทีนี้นะครับเขาทุ่มเทมาก
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณผู้ชมก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผม อาฟ้าเออยังยังพึ่งครับอย่าพึ่งผมลืมคุณไปคนหนึ่งคนนี้ก็เป็นผู้หญิงสวยๆน่ารักนะครับเด็กหญิงวิรัญญามูลทรัพย์ครับผู้รับบทเป็นนางฟ้า เกือบลืมครับเกือบลืม ขอเชิญหน้าเวทีหน่อยครับ นางฟ้าเดินเร็วหน่อยครับนางฟ้า นี่นะครับนางฟ้า เราก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมก่อนครับขอบคุณครับ ขออนุญาตลงเวทีนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุล